ทอล์กออฟเดอะทาวน์ ตัวแม่วงการ LGBTQ ถูกแฉใช้ชื่อเสียงหลอกเหยื่อสูญยับ 6 ล้าน ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ออกมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าว ได้ฤกษ์เปิดประเด็นใหม่ที่ชาวโซเชียลต่างจับตา กับกรณีของบุคคลในวงการ LGBTQ ที่ผันตัวจากไอดอลตัวแม่กลายเป็นมิจจี้ หลอกลวงผู้เสียหายเป็นมูลค่า 6 ล้านบาท พร้อมโพสต์ภาพบุคคลหนึ่งแต่งตัวคล้ายฤาษีนั่งอยู่ โดยระบุข้อความว่า LGBTQ เตรียมลุกเป็นไฟ ถูกไอดอลตัวแม่ในคราบมิจจี้ ใช้ชื่อเสียงของตัวเองหลอกเหยื่อที่เป็นบรรดาลูกสาวจำนวนกว่า100ราย ยอดรวมความเสียหายกว่า 6 ล้านบาท Coming soon พร้อมเผยอีกว่าวีรกรรมสุดพีคเห็นว่ามีกระเทยคอตัวตุยเพราะนางแล้ว ทั้งนี้มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ พร้อมคาดเดาว่าบุคคลดังกล่าวเป็นใคร ซึ่งหลายๆคนคอมเมนต์กันมาเป็นตัวย่อ แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายบุคคลในเรื่องนี้จะใช่ที่มีคนคาดเดากันมาหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ